จริงๆ ถ้าเกิดให้อธิบายตรงๆ มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เลยนะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าในรูปแบบกลโกง หรือถ้าเกิดเราพูดไปง่ายๆ คือพวกหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่เนี่ย มันก็จะมีเทคนิค มีเรื่องราวในการเล่าเรื่องที่แตกต่างกัน แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเรื่องราวเป็น story ที่อาจจะฟังดูแล้วเข้าใจยาก แต่ไอ้ฟังดูเข้าใจยากเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่พอเข้าใจยากปุ๊บคนเข้าใจยาก มันกลับเป็นเรื่องที่สามารถหลอกได้ง่าย เพราะว่าคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเทคโนโลยี และบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาอีก ในระดับที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆ แต่เกี่ยวข้องแค่บางส่วน หรือแม้กระทั่งไประดับที่แบบเกี่ยวข้องทั้งหมดเลย แต่สุดท้ายก็คือทีมล้มเลิกแล้วก็ปิดโครงการหนีไป อันนี้ก็มีเหมือนกัน หรือการหลอกลวงขโมยเงินมันมีเต็มไปหมดเลยพวกนี้มีรูปแบบหลายอย่างมากครับ คือไอ้เรื่องการหลอกหลอกลงทุนในยุคแรกๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องหลอกหลอกลงทุนในลงทุนเหรียญนะฮะพวก OneCoin หรือว่า โอ ดี Capital ซึ่งตรงนี้มันมาตั้งแต่ก่อนที่ Bitcoin จะบูมในเมืองไทยอีก กรณีนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดเราไปสังเกตพวกหลอกลงทุนเหรียญใน story มันจะคล้ายกันเลยคือหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาจะเอาเหรียญของเราเนี่ยไปลงทุนใน เอ ไอ บ้าง เอ ไอ Trading บ้างหรือว่าจะสร้างระบบ Payment Gateway อะไรพวกนี้บ้างซึ่งถ้าเกิดเราลองเข้าไปค้นถึงโมเดลพวกนี้จริงๆเราจะรู้ว่าเฮ้ยโมเดลพวกนี้มันไม่ได้ทำผลกำไรได้จริงขนาดนั้นยิ่งในกรณีของเป็นพวก เอ ไอ Trade อย่าง เอ ไอ Trade ที่ดังๆที่หลอกคนได้เยอะอย่าง BitConnect BitConnect เนี่ยก็อ้างว่าจะเอาเงินไปทำ เอ ไอ Trade แต่ว่าในความเป็นจริงคือถ้าเกิดเราศึกษาเรื่อง เอ ไอ จริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ Trade เป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนทำเยอะขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วผลตอบแทนจะน้อยลง มันก็มีความเป็นไปได้ที่พอเราพูดถึง เอ ไอ Trade มันอาจจะทำผลตอบแทนได้ประมาณเอ่อสาม ไปจนถึงห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมากสุดๆแล้วนะฮะต่อเดือนอันนี้มีความเป็นไปได้แต่ว่าเวลาที่เขาพูดถึง เอ ไอ Trade กันเวลาเขาเอามาทำเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเรื่องหลอกลวงกันเนี่ยบางทีมันสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีอาจจะสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนด้วยซ้ำซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่มีคนจนเหลืออยู่บนโลกแล้วนะครับโดยถ้าเกิดเราพูดถึงตัวแชร์ลูกโซ่ตัวแรก ที่มี Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency มาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะชื่อว่า Bitcoin Saving and Trust อุ้ยตัวนี้นานมากตัวนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็ไปโพสต์ลงบนฟอรัมของ Bitcoin Talk นั่นแหละแล้วก็หลอกเอาเงินไปได้ประมาณ เจ็ดแสน Bitcoin บอกว่าจะเอาไปเทรดเหมือนกันตอนนั้นก็ประมาณมีมูลค่าประมาณหกสิบล้านเองนะฮะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับสมัยนี้ ก่อนอื่นอธิบายเรื่อง Cloud Mining ก่อนนะฮะ Cloud Mining เนี่ยจริงๆก็คือลักษณะของการทำการขุดคือในโลกของ Cryptocurrency เนี่ยมันจะมี Cryptocurrency หลายเหรียญที่เราสามารถขุดได้ด้วยการเอาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีกำลังประมวลผลสูงนะครับไปช่วยประมวลผลเพื่อทำการยืนยันปิดบล็อกธุรกรรมแล้วการที่เราปิดบล็อกธุรกรรมได้สำเร็จเราก็จะได้เงินส่วนหนึ่งออกจากระบบเป็นเหรียญที่เสกขึ้นใหม่ นะครับทีนี้โดยระบบพวกนี้ถ้าเกิดพูดตรงๆเนี่ยการขุดเนี่ยมันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่มันเป็นกระบวนการหนึ่งของเทคโนโลยีที่มีอยู่ในเหรียญ แต่ว่ามีคนเอาประโยชน์จากจุดนี้มาหาประโยชน์อีกทีนึงเพราะว่าการที่เราจะขุดได้เนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับการที่มันต้องมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เราต้องติดตั้งระบบเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นเราต้องมีที่เราต้องมีระบบระบายอากาศ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราเป็นคนธรรมดาแล้วเราคิดจะไปขุดเนี่ย เออมันจะมีความยากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ มันก็เลยมีคนมองว่า เอ้ย เราก็ทำเป็นธุรกิจเลยสิ เราก็ทำการระดมทุนเข้ามา แล้วก็เอาไปทำธุรกิจการขุด อ่า ได้กำไรเท่าไหร่มาแบ่งกัน ตรงนี้มันจะดูเหมือนเป็นธุรกิจธรรมดา ด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นธุรกิจธรรมดาก็จริง แต่ว่ามันก็มีคนที่เอาเรื่องราวของธุรกิจตรงนี้ไปหลอกว่าตรงนี้ได้ผลตอบแทนสูงนะ โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเครื่องขุดหรืออุปกรณ์ขุดอยู่จริงนะฮะ ตรงนี้มันจะแบ่งเป็นสองแบบ แบบที่เอ่อหลอกกันเองแบบคนธรรมดาในประเทศ เหมือนกับมีคนบอกต่อๆมา มีการโฆษณาต่อๆมา อันนี้จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองคือเป็นรูปแบบเหมือน global เลย คือเขาเปิดเว็บ แล้วก็บอกว่าอ่ะคุณลงทุนมาสิ เดี๋ยวเราจะเอาไปขุดให้นะ พอขุดได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเอารางวัลมาตอบแทนให้คุณนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีทั้งคนที่ทำจริงๆ และคนที่ไม่ทำจริงๆ แต่คำถามคือเราจะตรวจสอบได้ยังไงว่ามันทำจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันยากมากๆเลย บางทีเขาอ้างว่าเขามีกำลังขุดมหาศาล แล้วก็มีเครื่องขุดโชว์ให้ดู แต่ในความเป็นจริงคือมันอาจจะเป็นแค่ส่วนเดียวก็ได้ที่เขาขุดจริงๆให้ดู ที่เหลือนั้นอ่ะเขาไปหมุนเงินเอาเอง และมันเป็นกลโกงที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากในช่วงปี สองพันสิบหก มาจนถึงปี สองพันสิบแปด รู้สึกว่าเสียหายกันเป็นร้อยล้าน ห้าร้อยล้านเลยที่หลอกลงทุนว่าจะเอาไปขุด สรุปง่ายๆก็คือจริงๆ Cloud Mining ที่ทำจริงๆมันก็มีเหมือนกัน แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นการหลอกลวงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมีคนมาชวนเฉยๆก็ตรวจสอบให้ดี และอีกอย่างหนึ่งธุรกิจเรื่องการขุดเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจที่เอ่อเรียกได้ว่าจะหาเงินง่ายเสมอไป คือมันก็เหมือนระบบเศรษฐศาสตร์ธรรมดาทั่วไปที่พอมีคนขุดเยอะขึ้นเรื่อยๆผลตอบแทนที่เราได้จะน้อยลงเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าเขาอ้างว่าตั้งเครื่องขุดในไทยเนี่ยเป็นอะไรที่พูดตามตรงว่าเชื่อได้ยาก เพราะในความเป็นจริงเนี่ยการขุดเนี่ยมันแข่งขันกันที่ค่าไฟ สมมติคุณมีค่าไฟถูกเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีต้นทุนที่ถูกขึ้นเท่านั้น แล้วซึ่งต้นทุนค่าไฟในไทยเนี่ยมันสู้ต่างประเทศไม่ได้เลยนะครับ เอ่อลักษณะกลโกง Cloud Mining ที่พบเห็นมีทั้งในต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ลักษณะต่างประเทศเนี่ยคือเขาเปิดเว็บ Cloud Mining ให้คนมาลงเงินเหมือนพวกลงทุนทางอินเทอร์เน็ตแหละ แล้วก็หายไปนะครับ ถ้าเกิดในสมัยนี้บอกว่าให้ผลตอบแทนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ยังพอมีความเป็นไปได้บ้าง แต่ว่าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นได้ที่จะหลอกลวง แล้วก็การการันตีผลตอบแทน อันนี้เป็นข้อสำคัญเลย ถ้าเกิดมี Cloud Mining ไหนที่การันตีผลตอบแทนน่ะ คำตอบคือหลอกแน่นอน เพราะว่าในความเป็นจริง Cloud Mining เนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนไปตามสภาวะตลาด สมมุติคุณลงไปร้อย เดือนแรกคุณอาจจะได้ ยี่สิบ แต่เดือนถัดไปอาจจะได้ สิบห้า เดือนถัดไปอาจจะได้ สิบเจ็ด และเดือนถัดไปถ้าเกิดตลาดพังมากๆ คุณอาจจะได้แค่ สาม หรืออาจจะแบบไม่ได้อะไรเลยก็มีเหมือนกัน การลงในลงทุน Cloud Mining ในรูปแบบที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นการซื้อสัญญา เราลงทุนครั้งแรกไปแล้วเขาจะขุดมาให้เรื่อย เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่ว่าเราจะไม่คุ้มทุน หรืออาจจะคุ้มทุนก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดนะ อ่าเราต้องขออธิบายก่อนนะครับ คนเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ คือ DeFi เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของรูปแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รูปแบบหนึ่งที่เราอาจจะเรียกว่า DApp นะครับที่ทำงานเกี่ยวกับ Finance ซึ่งโปรแกรมทั้งหมดเนี่ยจะรันอยู่บนบล็อกเชนโดยการทำงานด้วย Smart Contract ซึ่ง Smart Contract เนี่ยเป็นรูปแบบโค้ดตัวหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในบล็อกเชนนะครับ โดยโค้ดตัวนี้มันจะทำงานอย่างเที่ยงตรงสม่ำเสมอ นี่คือส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงเชิงเทคนิคเลยเนี่ย การที่เกิดการแฮ็กกันบน DeFi เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้น แต่ว่ามันเกิดจากความผิดพลาด หรือความไม่ตั้งใจของผู้ที่เขียนโค้ดไปในตอนแรก คือโค้ดมันทำงานอย่างถูกต้องแหละ ทีนี้พูดถึงรูปแบบการหลอกลวงเนี่ยจะถูกแบ่งเป็น สาม วิธี แบบแรกคือการหลอกโดยตรงๆเลย คือใน Smart Contract เนี่ยมันเขียนว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณโอนเงินมาให้เรา เงินของคุณจะกลายเป็นเงินของเราเลย เพียงแต่ว่าหน้าสัญญาหรือว่ารูปแบบเว็บไซต์ทั้งหมดตรงนั้นน่ะเขียนว่าสัญญาเนี้ยเป็นสัญญาแบบปกติ คนไม่รู้ก็เลยโดนหลอกไป แล้วคนก็กดโอนเงินไปโดยที่ไม่รู้ว่าจริงๆเนี่ยเงื่อนไขสัญญาที่เป็นโค้ดที่เขียนอยู่จริงๆเนี่ยคือเป็นการมอบเงินให้กับผู้ไม่ประสงค์ดีโดยตรงเลย นี่คือรูปแบบวิธีที่หนึ่งนะฮะ รูปแบบวิธีที่สองคือเขาเขียน contract มาอย่างถูกต้องว่าไม่สามารถถูกขโมยเงินได้นะครับ นี่เป็นรูปแบบวิธีที่สอง แต่ว่าไอการที่ contract เนี่ยเขาไม่สามารถขโมยเงินได้ เขาก็สามารถขโมยรูปแบบอีกมูลค่าหนึ่งได้ก็คือการขโมยมูลค่าด้วยการทุบราคาเหรียญ คือ contract ของเหรียญน่ะไม่ได้ทำอะไรผิด เพียงแต่ว่าผู้ที่สร้างเหรียญขึ้นมาเนี่ยเขาเสกเหรียญให้กับตัวเองไว้มาก แล้วพอหลอกเขาปั่นคนใน community ได้ปริมาณหนึ่ง ให้คนมาซื้อเหรียญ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 ถึงจุดจุดหนึ่ง เขาก็เอาเหรียญที่เขามีทั้งหมดเนี่ยเทขายไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องบล็อกเชน ถ้าเกิดเราเข้าใจทางเทคนิคนิดหน่อย เราสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าคนที่สร้างเหรียญน่ะเขาถือเหรียญไว้ให้กับตัวเองเท่าไหร่ จริงๆโปรเจกต์ทั่วไปการที่เขาถือเหรียญไว้เยอะเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีการเขียนไว้เลยว่าเหรียญทั้งหมดผู้สร้างจะได้เท่าไหร่ แล้วจะปลดล็อกเท่าไหร่ในทุกๆกี่เดือน เช่นสมมุติเขาบอกว่าอ่ะผู้สร้างจะได้รับเหรียญ หนึ่งพัน แต่ว่าจะปลดทุกสามเดือนทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนนี้มันจะเรียกว่าอ่ะคุณต้องใช้ความเชื่อใจในระดับหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณไปลงทุนในโปรเจกต์ที่เจ้าของถือเหรียญเยอะ คุณก็ต้องเชื่อใจว่าเขาจะไม่เทเหรียญนะครับ หรือถ้าเกิดมองอีกแง่หนึ่งคือมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาสามารถเทเหรียญด้วยกัน เขาสร้าง story ขึ้นมาปั่นให้คนซื้อเหรียญแล้วก็เททีหลัง นี่เป็นแบบที่สอง แบบที่สามนี่จะเป็นแบบที่เรียกว่าผู้พัฒนาตั้งใจมาดี แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้น จะว่าอย่างนี้ก็ได้นะฮะ โดยในทางเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยในแง่ของเรื่องความปลอดภัยในโลกคอมพิวเตอร์จริงๆไม่ต้องโลก DeFi ก็ได้โลกคอมพิวเตอร์คือมันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความเป็น Security นะครับคือโอกาสผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เสมอดูอย่างเช่นอ่ะโค้ด Bitcoin Bitcoin เนี่ยทำงานมาสิบปีแล้วเคยมีบั๊กครั้งหนึ่งเมื่อตอนปีแรกๆนะครับ และก็ยังไม่เคยมีบั๊กอีกเลยแต่คำถามถามว่าในอนาคตอ่ะมันจะเกิดบั๊กได้ไหมมันก็มีความเป็นไปได้นะที่จะเกิดบั๊กมันไม่ได้แปลว่ามันไม่มีโอกาสเกิดบั๊กขึ้นเลยและมันก็เป็นสิ่งเดียวกันที่สามารถเกิดได้บนโลก DeFi คือผู้สร้างเนี่ยเขาอาจจะตั้งใจเขียนโค้ดมาอย่างดีอ่าเขียนเงื่อนไขมาอย่างดีสัญญามาอย่างดีแต่ว่ามีช่องว่างที่แม้แต่ตัวเขาเองก็คาดไม่ถึง หรือแม้แต่เขาจ้างคน audit มาตรวจสัญญาแล้ว audit เองก็ตรวจเต็มที่ที่ตัวเองตรวจได้แล้วก็ยังมีช่องโหว่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่พอเราไปพูดถึงเรื่อง audit เนี่ยมันก็จะมีความ sensitive อยู่เหมือนกันเพราะว่าการที่โปรเจกต์ DeFi ไหนถูก audit แล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยเสมอ เพราะว่าในการ audit เนี่ยมันจะมีระดับขั้นของ audit เช่นสมมุติว่าโครงการหนึ่งมีสิบฟีเจอร์เจ้าของโครงการเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะส่งไปแค่เจ็ดฟีเจอร์ก็ได้ แล้วคนที่ audit เนี่ยก็สามารถส่งรายงานออกมาว่าในเจ็ดฟีเจอร์เนี้ยแต่ละอันปลอดภัยแค่ไหนซึ่งเขาจะตอบว่าในเจ็ดฟีเจอร์ปลอดภัยห้าฟีเจอร์ไม่ปลอดภัยสองฟีเจอร์ก็ได้ แล้วเจ้าของโครงการก็ติดป้ายว่าอ่ะโครงการนี้ audit แล้วคือมัน audit แล้วจริงแต่ผลของการ audit ไม่ได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้ส่ง audit หมดด้วยแล้วก็เกิดความเสียหายขึ้นคือมันก็แล้วแต่เคสนะอย่างเช่นเคสของ Pancake Bunny ที่โดนแฮ็กไปตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่อยู่นะครับ Pancake Bunny เนี่ย audit แล้วแล้วก็ auditor เนี่ยก็ส่งรายงานว่ามีฟีเจอร์ตัวหนึ่งเนี่ยที่มีความเสี่ยงในการถูกโจมตีนะครับ ทาง Pancake Bunny ก็ทราบแล้วแล้วก็เขาก็เอารายงานเนี่ยไปแปะไว้เรียบร้อยว่าอ่ะผลการ audit เป็นแบบนี้แต่ว่าคนทั่วไปที่ลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้เช็คถึงจุดๆนั้นว่ามันมีความเสี่ยงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปดูใน Blockchain Block Explorer เนี่ยเราสามารถเช็คได้เลยว่าเอ้ยกระเป๋าไหนมีเงินอยู่เท่าไหร่แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ากระเป๋านั้นน่ะเป็นของใครแต่ว่าโดยในโครงการทั่วไปมันมันเห็นชัดมากครับมันเห็นชัดว่าแบบมีกระเป๋าจำนวนหนึ่งที่มีเงินอยู่เยอะมากๆแม้บางทีเราจะไม่รู้ว่ากระเป๋านี้เป็นของใครแต่เราก็พอจะเดาได้ว่าเป็นของเจ้าของโครงการถามว่าถ้าเกิดสมมุติเขาทำนอมินีแบบที่ซับซ้อนมากๆจนคนจับไม่ได้ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะจับได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็ในความเป็นจริงอ่ะโครงการแต่ละรูปแบบของโลก DeFi เนี่ยมันจะมีบางตัวที่มีลักษณะค่อนข้างคล้าย เอ็ม แอล เอ็ม มีถ้าเกิดให้อธิบายง่ายๆเนี่ยมีลักษณะคล้ายแชร์อยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ มันจะมีคนที่ทำใน Clubhouse มาพูดแบบว่าเออให้คนลงทุนในโปรเจกต์นี้ หรือเขาอาจจะไม่พูดเชิงลงทุนก็ได้เขาจะพูดประมาณว่ามีแบบมันมีอนาคตนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งก็อยากเตือนไว้โครงการพวกนี้มันมีโครงการที่ทั้งหลอกจริงๆ แล้วก็ไม่ได้หลอกก็มีเหมือนกัน แต่ว่าโครงการเหล่านี้ยังไงเนี่ยมันจะเป็นโครงการใหม่ โครงการใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับเวลาเราลงทุนในโปรเจกต์สตาร์ทอัพแหละครับ เวลาเขาพูดถึงเราเนี่ยเขาจะบอกว่าโปรเจกต์สตาร์ทอัพเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีโอกาสที่จะเติบโตสูง มีผลกำไรสูงนะครับ แต่มองอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดพูดถึงโปรเจกต์สตาร์ทอัพโปรเจกต์สตาร์ทอัพเป็นโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงสูงมาก จะล้มเหลวนะครับ แล้วก็โปรเจกต์เหล่านี้จะอ่อนไหวต่อสภาวะตลาดมาก หนึ่งในสิ่งที่คนไม่เข้าใจก็คือเวลาคนที่เข้ามาในตลาดนี้ใหม่ๆ เขาจะรู้สึกว่าเออบิตคอยน์เนี่ยเป็นเหรียญที่แพงแล้ว ไปเล่นเหรียญอื่นๆ ดีกว่าที่เล็กๆกว่า แต่เหรียญอื่นๆที่เล็กๆนั้นน่ะมันจะมีมูลค่าน้อยแล้วมันอ่อนไหวต่อสภาวะตลาด ถ้าเกิดมีคนซื้อคนขายมากเลย ถ้าเกิดคุณคิดในแง่ดี ถ้าเกิดมันเติบโตมันเติบโตเยอะก็จริง แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันตกมันก็ตกเยอะเหมือนกัน โดยทั่วไปโครงการใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะขึ้น สองสาม เท่าได้ แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะตกได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้ครับ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นใน Clubhouse เนี่ยเขาก็จะโฆษณาแต่โปรเจกต์ใหม่ๆพวกนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคนไม่รู้เรื่องก็ไปลงทุนกัน ผมได้ยินถึงเอ่อเรื่องนึง มีแบบคนเนี่ยเขามาฟัง Clubhouse เขาไม่รู้เรื่องอะไรคริปโตเลย เขาเปิดพอร์ตครั้งแรกแล้วเขาก็ลงทุนในโปรเจกต์นี้ คำถามว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ scam ไหม จริงๆโปรเจกต์นี้ไม่ได้ scam แต่เป็นโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงสูง แล้วพอตลาดไม่ดีโปรเจกต์นี้รวมแล้วติดลบไปประมาณแบบ แปดสิบ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็สูญเงินไปทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้มันจะถามว่าเหมือนเขาโดนหลอกไหมล่ะ เพราะโครงการก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่มันเกิดขึ้นตามสภาวะตลาดเองโดยที่เจ้าตัวไม่ได้รู้นะครับ พอเราเป็น Clubhouse เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แตกต่างออกไป คนทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราอ่านตัวอักษรหรือบทความต่างๆเนี่ยคือมันจะมีความยับยั้งชั่งใจมันจะมีการใช้ความคิดบ้าง แต่พอเป็น Clubhouse เนี่ยมันจะเป็นการใช้น้ำเสียง และน้ำเสียงเนี่ยมันจะเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกเชื่อมากกว่า คือคนเนี่ยจะใช้ความเชื่อในการลงทุน แล้วพอเขาฟังเอ้ยคนนี้พูดดีเราก็เชื่อในตัวเขา จริงๆอ่ะเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโปรเจกต์เลยด้วยซ้ำกลายเป็นว่าเราลงทุนโปรเจกต์นี้เพราะเราเชื่อในตัวคนคนหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่ารับอาสาลง DeFi ให้เนี่ยก่อนอื่นเราก็ต้องดูผลตอบแทนก่อนว่าผลตอบแทนมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดลงทุนใน DeFi เนี่ยในแบบที่ถ้าเงินต้นไม่หายเนี่ยลงทุนแบบ safe สุดๆอ่ะผลตอบแทนไม่น่าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ยกเว้นเขาลงทุนแบบที่บางอย่างมีความเสี่ยงมากขึ้น สมมุติไปลงในเหรียญที่มีความผันผวนมากขึ้น นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติทำสลับหลายๆอย่างก็มีความเป็นไปได้ที่จะได้ยิวเพิ่มขึ้นถึง ร้อย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณจะเชื่อในตัวคนที่ไปลงทุนให้คุณหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มันเป็นส่วนที่คุณต้องพิจารณาเอาเองนะครับ คือผลตอบแทนสูงอ่ะมันมีอยู่จริง ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำเป็นเขาเล่นท่ายากมากๆ แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยความเชื่อถือเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะไปลงทุนกับเขา และอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเป็น DeFi นะ คุณสามารถเล่นด้วยตัวเองได้ คุณสามารถคุมความเสี่ยงได้ตัวเองได้ นี่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องการ ลงทุนใน DeFi เนี่ย คุณต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองดีว่าคนที่คุณไปลงเนี่ยเชื่อถือได้ไหม เขามีการประกันความเสี่ยงให้คุณไหม อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในโลก DeFi เยอะ คือมันจะเป็นลักษณะของการ phishing เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นคนส่งข้อความใน Telegram แล้วหลอกให้เราใส่ password ที่เป็น seed ส่งเข้าไป นั่นคือในสมัยก่อน ซึ่งพอเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็โดนหลอกตรงนี้พอสมควรนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการหลอกยิงผ่าน Google Ads อย่างเช่นเว็บที่ชื่อว่า Uniswap นะครับ เขาก็เปลี่ยนชื่อ Uniswap เป็นชื่ออื่นๆที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ใส่ Google Ads ยิงไว้เป็นหน้าแรก พอคนไม่รู้แล้วก็ทำการ interact contact อันนั้น ซึ่ง contact นั้นก็คือ contact ขโมยเงินนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีให้ดีๆเวลาจะเข้าเว็บอะไรว่า ยู อาร์ แอล ถูกต้องไหมนะครับ ถามว่าการซื้อประกันเนี่ยช่วยได้ไหมก็ขึ้นอยู่ความพอใจส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่าปัจจุบันโครงการประกันในโลก DeFi เนี่ยมันมีแต่มันไม่ได้บูม แล้วก็เรทที่เราต้องจ่ายประกันเนี่ยก็ในระดับหนึ่งเลย คือไม่ได้ถูกอะรู้สึกว่าจะประมาณแบบ หก ไปจนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ความเสี่ยงของแพลตฟอร์ม ทีนี้แล้วแพลตฟอร์มส่วนใหญ่ที่มีประกันเนี่ยก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างเชื่อถือได้ระดับหนึ่ง เขาจะถึงจะเปิดประกันให้ มันไม่ได้แปลว่าเขาจะเปิดประกันให้ทุกเว็บนะครับ ทีนี้การประกันเนี่ยเราก็ต้องไปดูเงื่อนไขสัญญาด้วยว่าอ่าเราจะซื้อวงเงินเท่าไหร่ แล้วเขาจะประกันให้ในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เช่นประกัน DeFi ส่วนใหญ่เขาก็จะประกันในกรณีที่เกิดความเสี่ยงในกรณี Smart Contract คือถ้าเกิด Smart Contract ของเว็บไซต์นั้นน่ะมีข้อผิดพลาดถูกโจมตีเขาจะประกันให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเราทำ seed หายเองเขาจะประกันให้เราแบบนั้นไม่เกี่ยว หรือว่าเราโดนหลอก Phishing โดยเว็บไซต์ปลอมเขาก็ไม่ได้ประกันให้เรานะครับ ต้องดูเงื่อนไขให้ดี ก็ จริงๆหลักสำคัญคือการควบคุมความเสี่ยงครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราลงทุนกับอะไรเนี่ย ก็อย่าไปลงหรือลงทุนน้อยๆ จริงๆผมก็ไม่ได้ถึงกับบอกว่าห้ามลงเลยนะครับ คือทุกอย่างมันเป็นการเรียนรู้ครับ บางทีการโดนหลอกครั้งหนึ่งก็เป็นการเรียนรู้เหมือนกัน แต่ว่าให้คุณจำกัดไซส์ของวงเงินที่คุณจะลงให้น้อยมากๆนะครับ ในเมื่อคุณไม่รู้กับมัน แล้วถ้าเกิดสมมติคุณเริ่มมั่นใจ คุณเริ่มเข้าใจว่ามันคืออะไร คุณจะเพิ่มเงินลงทุนก็ได้นะครับ แต่ก็ขอให้มั่นใจว่า คุณเข้าใจสิ่งนั้นจริงๆนะครับ มันจะมีคนที่เหมือนกับว่าพอลงไปนิดนึง แล้วพอได้จริง แล้วพอคิดว่าอ่ะสิ่งนี้เป็นของจริงแล้ว โดยที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเลย รู้แค่ว่ามันได้เงิน แล้วก็เพิ่มเงินลงทุนไปอีก แล้วสุดท้ายก็โดนขโมยเงินไปก็มีเหมือนกัน สุดท้ายคือเราต้องลองเรียนรู้ เราต้องลองลงสนามจริงนะเราถึงจะรู้ว่ามันคืออะไร มีความอันตรายตรงไหนบ้าง แต่ก็อยากเตือนนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องความรู้กับไม่รู้เนี่ย พอคุณมาเล่นบนโลก DeFi เนี่ย มันจะมีความเสี่ยงมากกว่าคุณไปซื้อขายเหรียญตามทั่วไปนะฮะ เพราะว่าเวลาคุณซื้อขายเหรียญทั่วไป คุณอยู่บน Exchange เนี่ย เอ่อ Exchange เนี่ยมันจะมีการดูแลความปลอดภัยให้คุณ พวกนี้คือรูปแบบความปลอดภัยเวลาที่คุณเล่นเหรียญบน Exchange เนี่ยคือคุณต้องเชื่อในเจ้าของแพลตฟอร์มว่าเจ้าของแพลตฟอร์มนั้นน่ะจะดูแลความปลอดภัยให้คุณอย่างดี แต่พอเป็น DeFi เนี่ยมันจะเป็นการที่คุณเชื่อในตัวเองว่าคุณจะดูแลความปลอดภัยของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นมันต่างกันมากเลย อันนึงคุณต้องเชื่อในคนอื่น อีกอันนึงคุณต้องเชื่อในตัวเองคำถามคือคุณเชื่อถือตรงไหนมากกว่ากันนะครับ ทางที่ดีคือถาม community ครับ ไม่มีอะไรดีไปกว่าถาม community แล้ว community ในไทยอย่าง Bitcoin Addict Thailand อันนี้ไม่ได้เชียร์นะ แต่ว่าคนมันอยู่เยอะจริงๆ หรือว่าจะพอไปถามใน Bitcoin Thai Club ก็ได้นะฮะ คือถ้าเกิดสมมุติเราไปถามคนใน community คนที่เป็นกลุ่มอะไรประมาณนี้เขาจะสามารถฟันธงได้เลยว่าตัวนี้ scam หรือไม่ scam เมื่อประมาณปี สองพันสิบแปด ผมมีโอกาสได้ไปที่ไปประเทศจีนนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจีนมันมีข่าวเรื่องว่าเขาจะแบน ไอ ซี โอ อยู่ ผมก็ไปดู แล้วทีเนี้ยผมก็ไปเข้าร่วมงานหนึ่งนะฮะ แล้วงานนั้นน่ะเขาก็จะเอาโครงการต่างๆมาโชว์นะครับ คือการจะสรุปว่าโครงการเหล่านั้นน่ะหลอกลวงไปทั้งหมด ผมก็ไม่สามารถสรุปอย่างนั้นได้ แต่ว่าดูจากโมเดลธุรกิจหลายๆอย่างแล้วเนี่ย มันเป็นโมเดลที่ไม่ต้องเอาบล็อกเชนมาเกี่ยวข้อง แล้วก็คำโฆษณาหลายอย่างเนี่ย ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณลงทุนวันนี้คุณจะได้โบนัสกี่เปอร์เซ็นต์ มีการ promise ว่าตลาดเราจะโตขึ้นเท่าไหร่ จะมีการ invest เพิ่มเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณซื้อในรอบนี้คุณจะได้กำไรประมาณนี้ มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าเขาหลอกหรือไม่หลอก แต่ว่าดูจากโมเดลแล้วเนี่ย มันค่อนข้างเอนไปทางหลอกลวง แล้วในตอนนั้นน่ะค่อนข้างหลายโปรเจกต์มากนะครับ คืออย่างบางโปรเจกต์พอเราดูปุ๊บ เราก็หันไปมองกับเพื่อนที่ไปด้วยกัน แล้วก็คุยกันว่าโปรเจกต์แบบนี้มันเอามาระดมทุนได้ด้วยเหรอ อะไรประมาณนี้ ป้องกันตัวเองจากการโดนหลอกได้ยังไงบ้างนะฮะ จริงๆ ถ้าง่ายสุดคือเช็ค community นะครับ ถาม community คำเดียวบางที community รู้ก่อนเราซะอีก หรือบางทีเวลาเราเข้าไปจะมีหลายๆอย่างที่เราพอชี้ได้ สำคัญเลยคือเรื่องการ promise การ promise ผลตอบแทนเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับคนที่จะทำโปรเจกต์แบบถูกต้อง แม้ว่าคุณอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ได้คิดจะมาหลอก แต่การ promise เนี่ยก็เป็นความสุ่มเสี่ยงว่าโปรเจกต์คุณเนี่ยเหมือนมีความเป็นไปได้ที่จะหลอกลวงนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ที่หลอกลวงเนี่ยมักจะ promise ผลเรื่องผลตอบแทนกัน หรือ promise เรื่องความเติบโต สมมุติว่าบางอันไม่หลอกแต่ไม่เก่ง ผมพูดในมุมมองคนทั่วไปก่อนครับ เรากำลังพูดถึงโปรเจกต์ที่หลอก โปรเจกต์ที่ดูแล้วมีแววว่าจะให้ผลตอบแทนไม่ดี แล้วก็โปรเจกต์ที่ค่อนข้างดีไปเลย คือ gap ตรงนี้มันมีความต่างกันมาก คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้หลักในการพิจารณาการลงทุนทั่วไป เช่นเราดูว่าโครงการเหล่านี้มีนักลงทุนที่น่าเชื่อถือไหม มีคนที่อ้างอิงบ้างไหม มีประวัติผลงานการลงทุนมามากไหมนะครับ ถ้าง่ายที่สุดเลยนะครับ คือเช็ค investor ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ดีหน่อยที่แบบโอเคอ่ะไม่ไม่ชัวร์ว่าเหมือนกับว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะ เขาจะมีรายชื่อนักลงทุนและรายชื่อนักลงทุนส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีประวัติในการลงทุนโปรเจกต์อื่นๆมาก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นโปรเจกต์หลอกลวงเนี่ยบางทีเขาเอา investor มาแปะนะครับ แต่พอเราเช็ค investor เข้าไปเนี่ยเป็น investor no name ที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีความสุ่มเสี่ยง ถ้าเกิดให้ง่ายที่สุดคือเช็คจาก investor ก่อนนะครับ แต่บางทีมันก็มีโปรเจกต์ที่ไม่มี investor เลย บางทีเราก็ไม่รู้จะตรวจยังไง แต่พอมันไม่มีแบบนั้นเราก็ยังไม่ไปยุ่งกับมัน